งานแรก ๆ เลยมั้งที่ได้มีโอกาสไปต่างประเทศด้วยกัน
อืมหลายคนก็เลยแซวว่าแบบโอ๊ยภาพถ่ายคู่มาก็พรีเวดดิ้งหรือเปล่าเนี่ย
สนุกดี
เดินจูงมือ เดินจูงมือกันเก่ง
เออ รูปสวยมากอ่ะ
อย่า อย่าพูดวางยาไว้เยอะ เผื่อมัน เออ ลงเอยอะไรยังไงแบบเออ
เออ คือยังเออ
แต่เห็นคนแซวเยอะไหมคะแบบอะไร
ค่อนข้างเยอะค่ะว่าแบบรูปน่ารัก เหมือนเลย
เออ
ใช่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยบอก
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่หรือเปล่า ยัง ยังค่ะ อีก อีกนาน
เออ
แล้วพอเราดูเองเรารู้สึกไหมว่าเออมันก็น่าแซวนะไอ้คู่เราเนี่ยมันจะหวานอะไรขนาดนี้
เออ
มันรู้อยู่แล้ว เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามัน
รู้อยู่แล้วว่าน่ารักไงเหรอ
มันน่าร
เอัอ
ก มัน มันน่าแตะ มันน่า เออ
อันนี้คือชมช่างภาพหรือว่าชมอะไรต้องชมฝีมือช่างภาพไหมใครถ่าย
ช่างภาพก็ส่วนหนึ่งคู่เราก็ส่วนใหญ่เออ
เออ อื ม
ท้อเลย
ทริปนี้ไม่มีอุปสรรคอะไรใดๆใช่ไหม
ไม่ ไม่มีค่ะ ทริปนี้ไม่มีมีแค่อากาศที่ร้อนมาก
ทำไม ทำบุญมาดีเหรอทริปเนี้ย
โห น่าจะโดนไปเยอะ ทริปที่แล้วน่าจะโดนไปหนักอยู่
อ่า
ทริปนี้ก็เลยค่อนข้างจะโอเคหน่อยค่ะ
อืมทริปนี้มีแฮชแท็กไหมคะคู่กันเนี่ยนอกจากความหวานแล้ว
อืม แฮชแท็กเหรอคะ
เอออยากให้อะไรเขาอยากให้อะไรพี่อเล็กไหมทริปเนี้ย
ไม่มีก็แบบน่ารักเขาคือความสดใส
อืม เออ
เออ เติมเต็มวันที่อับจน
อืม
เรื่องรูปเรื่องวิดีโอเราเป็นคน create เองไหมคะว่าอยากได้ภาพแบบนี้แบบนี้แบบ
เอ่อ ตอนแรก ๆ ไม่อะค่ะ หลัง ๆ เริ่มขอเพราะว่าการถ่ายภาพพี่
เฮ้ย
ๆ เขาก็เออแบบถ่ายออกมาสวยอะไรเงี้ย เราก็มาขอแบบนี้นิดนึงได้ไหม ขอเออหนูว่าถ้าถ้าเป็นแบบ reference ประมาณนี้น่าจะดี น่าจะเหมาะกับนิวยอร์กอะไรเงี้ย
เอานั่งตักกันน้องกินไอศกรีมเออ
อ๋อ ก็ พูดได้เหรอพี่จี้ ไม่ มันเป็น reference ละค่ะ ให้มันดูแบบมีอะไรมากขึ้น เพราะถ้ายืนโพสเฉยๆอะ น่าจะเห็นกันบ่อยแล้วอะไรเงี้ย อืม หาอะไรใหม่ๆทำบ้าง
อ่า
สายตาหันกล้องไปหา
เออ
ช่วง
ค่ะ
มี
นี้คนก็จะแซวบอกโอโบสวยเปล่งปลั่ง เป็นพิเศษ
ฮะ <chuckles> ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ขอบคุณนะคะที่ชม ชมมาอีกชอบ ชอบมากๆ
เออ
แม่ชมมาอีกเร็วชอบ <chuckles>
ชอบเป็นคนฉีดยาใช่ไหม
ชอบแบบปวดโพกเลยนะชอบมาก
เออ เออพี่อเล็กเขามีชมไหม
มีค่ะต้องชมบ้างแหละเออ
เอ อส่วนใหญ่เขาชมว่าอะไร
ส่วนใหญ่หลักๆเขาจะชมอาหารว่าสวย
ชม
แล้วก็ค่อยมาชมเราว่า เออวันนี้สวยนะเออ
เออ เออ
เพิ่งนึกได้
เออ
แต่ก็ชมแต่จะไม่ค่อยชมเยอะเท่ากับชมอาหาร
อ
อ่าเอาวันเกิดอเล็ก
ื ม
ค่ะ
เราก็เป็นคลิปเลยเนาะ
ให้เป็นคลิปจริงๆก็ให้ทุกปีพยายามแบบเก็บ เก็บ เอ่อ ความน่ารักของอาเล็กมาให้ ใช่ เพราะว่าหลายๆคนจะมองว่าเขาแบบ อาจจะดูหยิ่งบ้าง อาจจะดูแบบ เออดูเป็นหนุ่มตี๋ที่แบบนิ่งๆอะไรเงี้ย keep cool อะไรเงี้ย
เล็กเนี่ยนะหญิงเออ
แต่คือเขาไม่หยิ่งหรอก เขาแค่ตาชั้นเดียวทุกคน
เออ เออ
บางทีเขาก็เออใส่สายตาสั้นอะไรเงี้ยมองไม่ค่อยเห็น
มองไม่เห็นบ้าง
ด้านข้างไม่เห็น เพราะว่าเป็นเรื่องปกติคนใส่แว่น
อ่า
คนใส่แว่นก็จะเห็นแค่หน้าตรงข้างๆแกก็จะเบลอๆนิดนึง เราก็เลยแบบอ่ะให้คนได้เห็นมุมอะไรที่มันน่ารักนิดนึงค่ะแซวนะพี่เล็ก
นอกจาก นอกจากมุมน่ารักกันแล้วแล้วเรายังมีของขวัญพิเศษอะไรให้คะปีนี้
มีค่ะ มีมีให้แต่ขออุบไว้ก่อนเป็นความลับ
เออมันเป็นอะ มันมันคือยังไงมันบอกไม่ได้เลยเหรอ
เลย
ถ้าพี่
เออ
มันก็เป็นเครื่องประดับค่ะ
อ่า
เครื่องประดับชนิดหนึ่งที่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 เขาชอบอะไรเงี้ยเออ
อ่า โอเคส่วนไหนคะส่วนไหนเออ
แหวน
อ่
อ่
เอ
าอันนี้นิ้วนิ้ว
าเป็นแหวนแทนใจเป็นแหวนแทน
อ
เออ
ใจอย่างนี้เลยไหมคะ
เออ
ก็พูดไป
อ่าก็พูดมาสิก็พูดมา
ก็ของผู้ชายมั่นเออ
ไม่ มันไม่ได้เป็นแหวนแทนใจ มันเป็นแหวนที่เอ่อให้ให้เพราะว่าเป็นวันเกิดแหละ แค่นั้น
โอเคพอก็ขอผู้ชายมั่นไปเลยสิคะ
เพราะรู้ว่าเขาชอบ บ้า
ใส่นิ้วนางข้างซ้าย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เนาะ
ใส่นิ้วไหนได้ก็ใส่ เพราะว่าจริงๆแล้วพี่เขาสามนิ้วอะเท่ากัน อยู่ที่ว่าเขาจะเลือกใส่นิ้วไหนก็แล้วแต่
อันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์เขาไหมคะหรือว่าเขาก็รู้อยู่แล้วหรือยังไงบอกกันรู้กันไว้อยู่แล้ว
น่าจะน่าจะรู้นิดนึงค่ะ เพราะว่าโบของขวัญก็ไม่มีอะไรมากก็คงเป็นพวกจิวเวลรี่ เพราะว่าของกินเขาก็น่าจะหาได้ดีกว่าเรา
อ่าฮะ
ของกินเออ
ก็เลยให้เขานั่นแหละค่ะ เป็นอะไรที่ที่แบบเราชอบให้เขาด้วย
แล้วเขาใส่ติดตัวตั้งแต่วันที่ให้ตลอดเลยไหมหรือว่ายังสังเกตไหม
ก็ก็พยายามใส่แหละอืมพยายามไม่ลืมนางก็บอกอุ้ยมันเข้ากับวงอื่นเนาะอะไรเงี้ยทั้งๆที่เราดูแล้วก็ไม่ได้เข้า
เอาใจเราเอาใจเราแบบนี้
<laughs> เอาใจเอาใจเอาใจนิดนึงช่วงแรก
แล้วพี่อะไรก็เข้ามาแคปชั่นดีๆต่อใจเนาะเป็นความสดใส
เออ
ขอบคุณที่เข้าไปเป็นความสดใสในชีวิตเลย
ๆมันก็มันก็ใช่อยู่แล้วแหละ
เออ
เรามันเป็นคนสดใสน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
แหม
ชอบในความมั่นใจ
เออ
แล้วคนก็จะคอมเมนต์ว่าหมั่นไส้มันว่ะอะไรเงี้ยหนูเป็นอย่างนี้แหละค่ะทุกคน
เออมีเบลล่ามาคอมเมนต์ด้วยนะ
ฮะ
เออ
ได้ขอบคุณค่ะพี่เบลพี่เบลก็แซวเมื่อไหร่พี่เบลจะมีเออ
เออ
ว่าแซวแต่น้องๆจะได้แซวกลับบ้าง
ก็เรียกว่าเป็นความสดใสซึ่งกันและกันระหว่างเรากับพี่อเล็ก
ก็คือเติมเต็มวันที่อับจนของกันและกัน
ที่ทำคน
เออบางคนก็จะแซวว่าคู่เราศีลเสมอกันทานกันทุกอย่าง
เสมอกัน หลังๆอะเริ่มทันกันมากขึ้นค่ะแต่ก่อนพี่เล็กจะไม่ค่อยทันเดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มแบบเริ่มไม่ห้าม
อ่า
เริ่มส่งเสริม
อืม
เริ่มแบบเฮ้ยมันเสมอกันเกินไปแล้ว
อ่
เออ
มันต้องมีคนใดคนหนึ่งแบบ
า คอยดึงบ้าง
คอยดึงบ้างก็คงเป็นเราที่ต้องดึง
อ่า
เออมันมันเรื่องอะไรที่แบบเอ้ยไม่ห้ามละเดี๋ยวเนี้ยเออ
บอก ก็ไปพิพิธภัณฑ์น่ะพี่อย่างในคลิปที่ถ่ายกันมาล่าสุดอะเขาเขาทำเป็นแบบเห็นเอออัศวินขี่ม้าเนาะในชุดเกราะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่านี่ถ้าพี่อยู่ในยุคนั้นนะ
เออ
พวกเนี้ยฆ่าพี่ไม่ตายหรอก
<laughs> เพราะว่า
บอกว่าเพราะว่าพี่จะหลบปุ๊บมันยิงมาพี่ลุกปุ๊บปุ๊บบอกว่าอ๋อ
เออ
อาจดีค่ะดี
อ่า
นี่หัวเราะเลย
ฮ่าฮ่าอย่างเงี้ย
เราก็คือส่งส่งเสริมเขาไปอย่างนี้
ก็หัวเราะแบบอย่างเงี้ยหัวเราะอะ
เออ
ให้สบายใจให้สบายใจ
แห้ง
อย่างเงี้ย
ก็เป็นฝ่าย support ที่ดี
support แต่ว่าเขาเห็นว่าเรายิ้มแบบนี้เขาก็รู้แล้วแหละว่า
ๆเออแห้งๆละ
อ๋อ
แห้ง
เออ หยุดดีกว่า
หยุดเถอะหยุดเถอะอะไรอย่างนี้
ก็เป็นเด็กกันไปค่ะอยู่ด้วยกันก็เป็นเด็กน่ารัก
อืมปีนี้มีอะไรแบบว่าเติมเต็มใจเป็นพิเศษไหมคะปีนี้
เออ
ก็น่าจะเป็นงานคู่ที่เติมเต็มมากๆรู้สึกแบบ
เออ
happy ที่ได้ทำงานด้วยกันมากขึ้นนะคะ
เออ
มันมันสนุกแหละเวลาอยู่ด้วยกันนะมันต่างคนต่างสบายใจมีคนที่ไว้ใจทั้งคู่ได้ว่าแบบโอเค ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นนะตรงนั้นเขาจะช่วยหรือว่าเกิดเออเริ่มไม่สวยหรือติดฟันอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกให้มีปะ
อ่าแสดงว่างานคู่ติดต่อเข้ามาเยอะมากๆเลยปีนี้
ไม่มี เออ
จริงๆมีค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ว่า คิวงานเราก็เยอะมากๆเหมือนกัน ก็ก็จะต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ถ้าแบบเช็คคิวมาแล้วมันไม่ได้อะไรเงี้ยเออ หนูอยากไปจริงๆค่ะทุกคน
เออ
อุ้ยเธอเธอไปดูดวงกันมาคู่เธอพากันปังหรือเปล่า
เอาจิตลิปติดฟันเหรอ
ติดละ
เธอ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 
ไม่ติดเร็ว
โอเค
ไปเช็คดวงกันมาคู่เธอแบบพากันปังพากันรุ่งโรจน์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออ เออ
เออเดี๋ยวต้องเช็คบ้างละพอแม่พูดก็เออนะก็น่าเช็คเนาะ
อ่า อ่า
เออ
แต่ก็น่าจะพาไปในทางที่ดีมากขึ้นค่ะ พอรู้จักกัน พากันไปหาความเจริญเจริญเลย โอ้โห
เออ มันยังไงอะแปลกๆละ
ไม่ไม่แปลกหรอกมันมันเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะถ้ามันจะมีคู่ที่แบบพากันส่งเสริมในทางที่ดีอะไรเงี้ย
เออ โอเค เออซึ่งคู่เราก็เป็นอย่างนั้นแหละ
คู่เราเป็นอย่างนั้นสาธุ
โอเค เอ
หลับไปก่อน
อ แต่แต่เคยแต่ไม่เคยดูดวงคู่กันจริงใช่ไหม
ไม่ไม่กล้าครับ
เออ
กลัวแบบลงเอยแบบว้าว
เออ
ไม่ไม่ได้ดั่งใจอะไรเงี้ยเออเราก็จะพยายามเลือกดูอันที่แบบอ่ะตรงใจเรา เออ
เออ
ถ้าไหนตรงใจโอเครับ รับดวงแต่อันไหนไม่ตรงใจว้ายไม่ใช่ไม่ใช่ คนนี้ไม่แม่น
อ่าผลักภาระไปที่หมอดูแทน
อืม ไปที่หมอดูค่ะ
นี่ก็ คิดว่าตัวเองไว้ก่อน
พอได้พอได้ทำงานร่วมกันมันแรกๆมันมีความเกร็งหรือว่าอะไรไหมหรือว่าเข้าขากันได้แบบจอยๆเลย
งานแรกที่ทำด้วยกันน่ะหรือว่าเกรงทั้งคู่เพราะว่ามันไม่รู้จะต้องทำตัวยังไงอะไรเงี้ยกลัวจะแบบมากไปหรือว่าเอ๊ะถ้าน้อยไปเขาจะคิดว่าเราไม่ไม่ได้คุยกันแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แต่ก็พยายามทำตัวปกติ
อ่า อ่า แล้วเราไงเราก็คือรวมกัน
เหมือน
tag team ให้มันดูแบบ enjoy เต็มที่เพื่อให้คุ้มค่า
ก็ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ก็ทำก็เหมือนแบบถ้ามันสนุกก็ทำต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
จ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้ามันเริ่มแบบแปลกๆแล้วก็จะเตือนกัน
แปลก
แบบอะอย่างไปอ่านิวยอร์กเงี้ยก็จะมีแบบคอยดูแลกันแหละว่าอ่ะพี่พี่ไม่ถนัดทางนี้ใช่ไหมเดี๋ยวช่วยอะไรเงี้ยถ้าโพสต์นู่นนี่นั่นคุยกับอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องเรื่องการคุยเจรจากับเอ่อทางต่างประเทศเงี้ยพี่เล็กเขาชิลอยู่แล้วมีแต่เราที่อาจจะแบบ แปลว่าอะไร <laughs> โอ้พูดเร็วมาก โอ้แบบอืมอ่า yes
อ่า
thank you
อ่าแสดงแสดงเออ
ก็คือส่งเสริมตรงไหนบอร์ดก็ช่วยกัน
แค่นั้น ใช่ใช่แต่แต่ดีค่ะทำงานด้วยกันแบบมันสนุกอ่ะมันเหมือนมันเหมือนได้อยู่กับเพื่อนสนิทอ่ะอืมมีอะไรก็เมา
ไม่มีทะเลาะไม่มีอะไรนะ
ไม่มีค่ะอยู่กันสองคนไม่ค่อยทะเลาะแต่ถ้าอยู่กันหลายคนทะเลาะ
คือเราสองคนไปทะเลาะคนอื่นเงี้ย
ทะเลาะกันเองค่ะเอาเรื่องของคนอื่นมาทะเลาะกันเอง สนุกดี
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน